สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวขนแกะ ถักจากโครเชต์ลายที่ใช้ถักก็คือลาย F หรือพอหนึ่งคอหรือ double crochet รหัสคลิปคือ MF ศูนย์เก้าแปด อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งค่ะ ข้อมูลใน อี พี หนึ่งนะคะ เราจะแนะนำอุปกรณ์ แนะนำผัง แนะนำวิธีถัก แล้วเราจะเริ่มถักแยกสี่มุม ลายที่ใช้ถักจะเป็นลายนี้นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือการถักพอหนึ่งคอ หรือที่เราเรียกลาย F หรือ double crochet ค่ะ มันจะเป็นการถักแยกสี่มุม วิธีเริ่มต้นนะคะ ต้นแบบจะเริ่มโดยการที่ขึ้นโซ่มา เก้าสิบ โซ่ แล้วจะแบ่งออกเป็นแขนสองข้างข้างละสิบห้า ตรงนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลัง เราก็จะได้ออกมาว่าเป็นแขนสิบห้าบวกกับหน้าสามสิบ บวกแขนสิบห้า บวกหลังสามสิบ รวมกันทั้งหมดจะได้เก้าสิบ เพิ่มหรือลด อันนี้ได้ตามต้องการนะคะ มาดูวิธีใส่ marker จากทั้งหมดสี่มุมตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มใส่ marker จุดแรกคือตรงนี้ ใส่ไปที่โซ่ตัวที่หนึ่ง แล้วเรานับโซ่ไปค่ะ สามสิบโซ่ พอเราถักตัวที่สามสิบเอ็ด เราใส่ตัวที่สอง แล้วเราเริ่มนับใหม่ นับไป สิบห้า เราจะใส่ตัวที่สิบหก แล้วเราก็ถักต่ออีกสามสิบ มันจะวนกลับมา เดี๋ยวมาดูวิธีนะคะ แนะนำไหมและอุปกรณ์ที่ใช้ในการถัก ต้นแบบจะใช้เป็นไหมขนแกะนะคะ เป็นไหมเส้นเล็ก เนื้อฟูฟูแบบนี้ หัวเข็มที่ใช้สำหรับการถักเสื้อค่ะ จะใช้อยู่สองเบอร์ เจ็ดทับศูนย์ ขนาดหัวตรงนี้คือสี่มิล และ ห้าทับศูนย์ ขนาดหัวตรงที่จับนี่คือสามมิล เราจะใช้สี่มิลในการถักตัวเสื้อ และใช้สามมิลในการเก็บขอบ และส่วนที่เราต้องการให้กระชับ สี่มิลจะเป็นเข็มแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีขนาดหัวบอก เข็มเย็บไหมพรมค่ะ ตรงนี้เราจะเอาไว้เก็บเศษ marker สี่ตัว เป็นสีต่างกัน หนึ่งตัว ตรงนี้จะเอาไว้ mark จุดที่เราเริ่มต้น อีกสามอันจะเอาไว้ mark ตอนที่เราเริ่มมุมนะคะ ไหมขนแกะเวลาเราถักลักษณะของไหมมันจะฟู เพราะฉะนั้นเวลาเราถัก เราจะต้องถักด้วยเข็มที่มีขนาด เวลาเราใช้ไหมที่มันไม่มีแกนกลางอะค่ะ ให้ดึงออกจากตรงกลาง แล้วเราจะสามารถวางไหมแบบนี้ได้ มันไม่กลิ้งหนีมือเรา วิธีเริ่มต้นนะ หัวเข็มที่เราใช้ตอนแรกจะเป็น เจ็ดทับศูนย์ นะคะ ก็คือ สี่ มิล เริ่มโดยการคล้องไหม เป็นเลขหกกลับด้าน แล้วดึงห่วงตัวนี้ล็อก โซ่ที่เราถักนะคะ ให้เราดันหัวเข็มยาว แล้วขยายให้โซ่มันใหญ่เพื่อที่เวลาแถวที่เราถักแถวที่หนึ่งเราจะถักได้ง่าย ถ้าเราถักชิดตัวหัวเข็มเกินไป ไหมขนแกะมันเป็นไหมฟูนะคะ ซึ่งจริงๆไหมมันเป็นไหมเส้นเล็ก มันทำให้เรามองไม่เห็น ถักช่องใหญ่ไว้ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราขึ้นมาก่อนสิบโซ่ ห่วงแรกจะอยู่ตรงนี้ เราเอา marker ใส่ไปที่ห่วงแรก วิธีถักโซ่แล้วไม่ให้บิดนะคะ เราถอดปลายเข็มออก เอาหัวเข็มย้อนค่ะ ย้อนจากที่เป็นห่วงแรก เอาห่วงแรกพักไว้ในนี้ก่อน ตอนนี้เราถักได้สิบนะคะ แบบนี้ ใส่ห่วงเรียบร้อย ต่อไปค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นับไปถึงสามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เวลาถักเอาหัวใหญ่นะ สามสิบ อันนี้คือสามสิบแรก เราถักห่วงที่สามสิบเอ็ด พอห่วงที่สามสิบเอ็ด เราใส่ marker ตรงนี้ ใส่ที่ห่วงสามสิบเอ็ดนะ หลังจากใส่ marker เสร็จแล้วนับตัว marker สีแดงตัวนี้ค่ะ ที่ห่วงที่สามสิบเอ็ด เป็นห่วงที่หนึ่ง แล้วเราถักต่อ สอง สาม สี่ นับไปถึงสิบห้าค่ะ ดึงตัวนี้นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้ด้านที่สอง ด้านแรกสามสิบ ด้านที่สอง สิบห้า ถักห่วงแรกค่ะ เอา marker ใส่ อันนี้คือห่วงที่สิบหก หลังจากใส่ marker เสร็จปุ๊บ นับห่วงที่สิบหกตรงนี้เป็นห่วงที่หนึ่ง แล้วถักไปอีกสามสิบ อันนี้หนึ่งแล้วนะ ต่อไปค่ะ สอง ห่วงที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พอครบสามสิบนะคะ ห่วงที่สามสิบเอ็ด เอา marker ใส่ หลังจากใส่เสร็จแล้วนับห่วงนี้เป็นห่วงที่หนึ่ง แล้วถักต่อไปอีกสิบห้า อันนี้หนึ่งนะ ต่อไปสองค่ะ เราจะได้จำนวนห่วงออกมาทั้งหมด อันนี้มันจะใส่ห่วงที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นห่วงที่สามสิบเอ็ด แล้วนับใหม่นะคะ เป็นห่วงที่หนึ่ง นับมา แล้วเริ่มหนึ่งใหม่ นับมาอีกสามสิบ แล้วเริ่มนับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งใหม่ สุดท้ายตรงนี้จะเป็นสิบห้า พอเราได้จำนวนครบทั้งหมดนะคะ ตัวนี้หลังจากที่นับสีแดงตรงนี้นะ เป็นตัวที่หนึ่ง ถักขึ้นมาสิบห้า แล้วตอนที่เราเชื่อมต่อค่ะ งานตัวนี้มันค้างอยู่ในเข็มอยู่แล้ว เราดึงผ่านเพื่อเชื่อมได้เลย ดึงทะลุออกมา หลังจากที่เราดึงทะลุผ่านออกมานะคะ marker มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงที่เราทะลุ เวลาเราถัก เราย้อน ย้อนมาห่วงหนึ่ง ดึงห่วงขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เราถักโซ่สองนะคะ แล้วพันหัวเข็ม แทงลงไปที่ช่องแรกค่ะ โซ่แรก ดึงห่วงขึ้นมามีอยู่สามตัว เราจะถักพอหนึ่งคอค่ะ รวบสอง และสอง มุมที่หนึ่งเราจะขึ้นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวตอนวนกลับมามันจะมาเติมอีกสองตัว แถวที่ยากที่สุดสำหรับการถักขนแกะนะคะ จะคือแถวแรกแถวที่หนึ่ง หลังจากนั้นนะ เราต้องเอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ แหวกตรงช่อง นับจำนวนให้ดีนะคะ เรานับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ เราจะต้องถักนับคู่นี้เป็นตัวที่หนึ่ง ถักมาจนถึงก่อน marker เราจะต้องได้ทั้งหมด เท่ากับจำนวนโซ่ที่เราถักก็คือสิบห้า เราถักวนมาค่ะ ตัวที่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่ ตัวเดียว ขึ้นมามีสาม ด้านหัวเข็มยาว รวบสอง รวบสองแบบนี้ การถักพอหนึ่งคอ นับจำนวนด้วยนะคะมันจะเห็นโซ่อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย ถ้าไม่เห็นใช้มือแหวก เราถักวนมาจนมาถึงตรงมุมที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสีแดง อันนี้เป็นมุมสุดท้ายนะคะ วิธีเพิ่มตรงมุม ตรงนี้แล้วแต่เรานับนะ เราจะนับอันนี้เป็นมุมที่หนึ่งก็ได้ หรือมุมที่สี่ก็ได้ค่ะ เหมือนกัน อันนี้มุมที่อยู่ถัดจากตัวที่เราเริ่มต้น ตรงมุมจะถักแบบนี้ มันจะถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกันตรงนี้ค่ะ สองตัว คั่นกลางด้วยโซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปที่เดิมเนี่ยค่ะ อีกสองตัว แล้วเราก็ถักต่อ เอามือแหวกช่องโซ่ ถักแบบนี้จนครบทุกด้าน นับจำนวนให้ดีนะคะ ตรงที่เราถักตรงเนี้ย ลงไปทุกช่องโซ่ ถักแบบนี้วนรอบค่ะ อย่าลืมตรงมุมจะต้องถักพอหนึ่งคอสองตัว คั่นด้วยโซ่สอง และพอหนึ่งคอสองตัว ถักวนมา กิน เราจะถักวนมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้นค่ะ อันนี้ตัวที่ ยี่สิบแปด ตัวที่ยี่สิบเก้า ตัวสุดท้ายตัวที่สามสิบ งานจะจบตรงมุม ตอนที่เราเริ่มเราเริ่มสองตัวนะคะ มันจะจบโดยการที่ถักลงไปอีกสองตัว ถักพอหนึ่งคอสองตัวลงไปในช่อง ลายตรงนี้มันเป็นโซ่สอง เวลาเราปิดงาน โซ่สอง เวลาเริ่มต้นแล้วก็จบจะจบแบบนี้นะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปในช่องโซ่ ดึงห่วงออกมาแล้วรวบพร้อมกัน แถวต่อไปแถวที่สอง เอาหัวเข็มย้อนลงไปในช่อง ดึงห่วงขึ้นมา รวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง เราจะขึ้นเป็นโซ่สองนะคะ ถักโซ่ลงไปหนึ่งตัว แล้วถักพอหนึ่งคอค่ะ มุมที่เริ่มต้นจะเริ่มแบบนี้ ทีนี้เรามาเช็คงาน ตรงที่จุดที่ใส่ marker ตัวเนี้ย นับคู่นี้ เป็นตัวที่หนึ่ง แล้วเราก็นับไปค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า มันต้องมีสิบห้าตัวนะคะ ทางนี้ ทีนี้มุมที่สอง นับชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่ง นับมาถึงตรงก่อน marker มันจะต้องได้สามสิบ นับตรงมุมเป็นตัวที่หนึ่ง นับมาถึงก่อนมุมต้องได้สิบห้า นับมุมเป็นตัวที่หนึ่ง นับวนมาค่ะ มาถึงตรงมุมตรงนี้ หลักที่อยู่ก่อนถึงมุม รวมกันจะต้องได้สามสิบเหมือนตอนที่เราเริ่ม แล้วเราถึงจะถักแถวที่สองได้ เวลาเราถักแต่ละด้านนับจำนวนให้ครบนะคะ ลายที่เราใช้ถักอยู่เป็นลายพอหนึ่งคอ แถวต่อไปแถวที่สอง หลังจากที่ขึ้นสองหลักในช่อง ตรงนี้ตอนเราเริ่มเราเริ่มสองหลัก งานมันจะถักลงไปในช่องนี้ค่ะ พันหัวเข็ม ลงไประหว่างหลัก เวลาถักพอหนึ่งคอดึงยาว ไหมขนแกะมันเป็นไหมฟู เราใช้เจ็ดทับศูนย์ถักนะคะ ดึงยาว เพื่อให้มันโชว์ตัวเสื้อออกมาแบบนี้ เสื้อตัวนี้ถักจากลายพื้นฐานค่ะ ถักลาย F หรือ Double Crochet หรือพอหนึ่งคอ แต่เวลาเราถักเนี่ยเราจะถักลงไปในช่อง แทงลงไปตรงระหว่างหลัก ถักมาจนถึงตัว marker แล้วเราก็ถักมุม ใช้ดันหัวเข็มยาวๆ มาดูตรงมุมนะ เราถักมาแบบนี้ แหวกให้มันลงตรงกลางหลักมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นมุมนะคะ เราต้องลงตรงนี้ก่อน ลงระหว่างตรงนี้ แล้วมันจะเหลือหนึ่งตัว เราถึงข้ามหลักนี้มา แล้วมาถัก วิธีถักมุมค่ะ พอหนึ่งคอสองตัวลงไปในช่อง ขั้นด้วยโซ่สอง และถักพอหนึ่งคออีกสองตัวลงไป ลายมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วพอเราจะถักอีกด้านหนึ่งนะคะ งานจะถักลงระหว่างหลัก ถักวนไปแบบนี้ค่ะ ปิดงานแถวที่สองนะคะ งานจะวนกลับมาหาตัว marker สีฟ้า เวลาเราถัก เราจะถักลงไประหว่างช่อง ดันหัวเข็มยาว ถักพอหนึ่งคอ ตรงนี้นะช่องที่เริ่มต้น ตอนเริ่มมันเริ่มสองหลัก เวลาจบงาน ถักลงไปอีกสองหลักค่ะ แล้วพันหัวเข็ม แทงลงไปตรงกลางระหว่างช่อง ดึงห่วงออกมาแล้วรวบพร้อมกัน เป็นการจบงานแบบตัวทีหรือการจบแบบพันควัก ขึ้นแถวที่สาม เอาหัวเข็มแทงลงมาค่ะ ดึงห่วงเข้ามา แล้วรวบ นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ถักอีกหนึ่งตัว เราจะขึ้นด้วยโซ่แค่สองตัวแบบนี้ แล้วพันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอลงไป ตอนที่เริ่มจะเริ่มสองตัวแบบนี้นะคะ จะถักขยายแบบนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มแบบนี้และจบเหมือนกับแถวที่สองที่ทำให้ดู ตรงช่วงลาย จะลงตรงนี้ก่อนอันดับแรก ลงระหว่างหลัก ถักขยายลายไปเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมสี่มุมนะคะ งานจะเป็นการถักแยกสี่มุม โดยที่มุมจะถักด้วยพอหนึ่งคอสองตัว ขั้นด้วยโซ่สอง และพอหนึ่งคอสองตัว เราจะถักไปจนวัดเส้นทะแยงมุมค่ะ มากกว่า ยี่สิบห้า เซนสำหรับเสื้อกันหนาว ตอนนี้เราก็ถักเพิ่มมาเรื่อยๆ เราจะถักเพิ่มขนาดมาเรื่อยๆนะคะ เวลาเริ่มต้นแล้วก็เวลาสิ้นสุดก็จะอยู่ที่เดียวกันในแต่ละแถว เวลาถักพอหนึ่งคอก็ดันหัวเข็มยาว เพื่อให้ตัวมันออกมายาวๆแบบนี้ ลายที่มันขึ้นมามันจะเป็นเพราะว่าไหมเหลือบที่ใช้นะคะ ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ไหมเหลือบมันก็จะเป็นสีเดียว จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดจะเหมือนกันค่ะ เราจะถักลงไประหว่างหลักแบบนี้ วนมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ปิดงานโดยการถักพอหนึ่งคอสองตัว จบแถวโดยการถักพอคอ จุดที่เราปิดงานนะคะ ตอนที่เริ่มต้นมันเริ่มต้นตรงนี้สองหลัก ถักลงไปอีกสองหลักค่ะ เพื่อให้ครบสี่ แล้วพันหัวเข็ม แทงลงไปตรงกลาง ดึงห่วงขึ้นมาจะมีอยู่ทั้งหมดสามห่วง รวบพร้อมกัน เป็นการจบลายโดยการถัก half double crochet จุดที่เริ่มต้นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เอาหัวเข็มแทงย้อน ดึงห่วงขึ้นมา แล้วรวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ถักโซ่อีกหนึ่งตัว แล้วถักพอหนึ่งคอ หรือ double crochet เริ่มก็จะเริ่มแบบนี้ แล้วลายที่ถักจะถักลงตรงระหว่างของหลักที่ผ่านแถวที่ผ่านมา พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาสามรวบสองรวบสองแบบนี้ค่ะ เราจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ จนเราวัดเส้นทะแยงตรงนี้ มันเป็นเส้นทะแยงตรงรักแร้นะคะ ให้ได้มากกว่า ยี่สิบห้า เซนค่ะ อี พี สอง เราจะมาถักชิ้นงานด้านหลังเพื่อให้คอมันสูงขึ้นค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ